สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ผม CHIOPSI LOVENIGHT วันนี้เรามาเล่นเกม Garry Mod ในแบบป๊อปพันนะครับอ่าวันนี้ผมไม่เล่นฝั่งป๊อปแล้วได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ห้องคนยังน้อยอยู่ถือว่าผมมาเล่นแบบเพลินๆเรื่องกันนะว่าข้างนอกอากาศใช้ได้ <coughs> ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ cast เกมเพราะว่าไม่สบายนะฮะอย่าหาว่าอะไรเลยเพราะว่าไม่สบายจริงๆผมสำรวจ map ก่อนเพราะว่า map เนี่ยมันใหญ่พอใหญ่พอสมควรนะฮะใหญ่มากเราจะไปดูป๊อปฝั่งอ้าว อะไรวะโอเคเราได้เป็น hunter แล้วด่านนี้ครับคุณน้องมันอยู่ไหนอะเดี๋ยวน่าเป็นกระถางต้นไม้เนี่ยเลย ต้องหาสิ่งของที่มันไม่ค่อยมีเงาอะ อะไรที่มันไม่มีเงานั่นแหละใช่เลย เฮ้ย อ๋อเราเดินชนรูปเองโอ้ยจับไปแล้วหนึ่งตัว นี้ฝั่งป๊อปเราไอ้ฝั่งฮันเรานี่ทำทำงานได้ดีแถวนี้มันก็น่าน่าน่าแอบหน้าแถวนี้มันคงไม่มีใครแอบเป็นยางหรอกอืมกองแถวนี้เยอะน้องหาอะไรที่แบบอุ้ยอย่าตีอย่าตี ถ้าตีไปนี่เลือดเราจะลดประมาณสัก ห้าทีละห้าแล้วแต่ฮะ ไม่น่าใช่อันนี้ครับ อุ้ยนั่นเลยเจ็บถังนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่สมมติจะแอบเป็นของเล็กๆกันเอา กล่องอีกมาเออ ไม่มีใช่ไหมโอเค อืมไม่บอกทางไปไม่ได้นั่นไงไม่ใช่วะปิดประตูตีแมวก่อน ปิดยังไงวะ ไม่มีใครปลอมเป็นกล่องหรอกฮะ อุ้ย so fuck วันนี้ก็กลับมาทางเก่าแล้ว ผมจะต้องมีสักตัวใน ห้องนี้แหละอือหือ ห้องนี้เลย อู้เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ โอเคแล้วเป็นฝั่งป๊อปแล้วฮะทีนี้ ป๊อปเราก็ทำหน้าที่คือ ไม่เป็นถัง นี่เป็นนี่สิบเก้าแล้วสิบเก้าแล้ว นี่นี่ นี่ตรงนี้แหละคนเขาคาดไม่ถึง คือเข็มขัดสั้น หนึ่งวิเปิดงาน หายอุตลุดเลยฮะ เข้าห้องนู้นไปแล้วครับ ตะเอตะเอตะเอไม่มีใครอยู่หรอก หาไปเลยตรงนั้นนะหาไปเลยหาไปเลยตรงนั้นหาไปเลย โอ้โหข้างบนนี่เงียบเหงามาก ยังไงก็หาผมไม่เจอแน่นอน ดูท่าแล้ว เป็นอะไรแบบ <coughs> ถ้าอย่างนี้แม่งโคตรแบบมองไม่เห็นจริงๆนะ เนี่ยแบบมองไม่เห็นเลยไต่กำแพงไม่ได้อะ คนขนแนบเนียนนะฮะ วันวันวัน แหวนวันวันแหวน ตรงนี้มุมดีเนี่ย โอ้โห โอ้ยยิงโดนเฉยเลย What the fuck ไม่น่าขยับเลย แม่งมันยิงโดนเลยโถถังกระมังข้างหายอุ้ย อันนี้มันเล็กยิ่งกว่า เน็ตกาแฟเล็ดครับ จะตายไหมน้องจะตายไหมน้อง มันเอื้อ เดนูบโดนเดนูบยิงเลยครับ ข้างหลังมันแอบตรงนี้แอบ <coughs> ตรงนี้ไม่แอบไม่ได้อะแม่งเป็นชุลมุนแม่งเดี๋ยวใช้ระเบิด บึ้มนั่นจะจอด ตรงนี้ก็ไม่แน่ตรงนี้ก็ไม่แน่ ข้างนอกนี่น่าจะ ถ้าแอบตรงเนี้ยแอบด้านหลังเนี้ยสบายอะน่าจะไม่เนี่ยตรงตรงตรงนี้เลย ใครมาวะ โอ้โหเป็นสิ่งเล็กๆอีกแล้วที่เรียกว่ารัก ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เอ้ยเอ้ยเจ็ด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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดนูมเอาแล้วว่ะ ฮันเตอร์วินเฉยเลยทีนี้โดนนำไปแล้วนะครับ โอเคต่อไปตาเราแล้วครับ ตอนมันแนบแนบเนียนหน่อยมาผิดทางแล้วที สิบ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 ถอยถอยไป ยี่สิบเอ็ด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  ไปเตียงไม่ได้ชิบหายแล้ว ใช่ไหมนี่ตรงนี้เลย กดมาเริ่มกดมาเริ่มซื้อสไลด์ไปสไลด์ไป โอ้โห เขาเรียกว่ามุมสวยตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก มีแค่หนึ่งมีแค่หนึ่งชีวิตนะครับโดนยิงนี่ ถือว่าตาย ก็นับได้ว่า มันมันไปแล้วเว้ย มันไปแล้ว มันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไปแล้วมองไม่เห็นแน่นอน เรามันเนียน เออ มันเห็นอีกแล้ว เมื่อกี้ไม่รู้กันมันอยู่ในห้อง ไม่ได้มอง เป็นอะไรที่ สังสรรค์มาก นะอ่ะอ่ะเอา อ้าว <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นกะหล่ำปีหรือว่าอะไรวะ ผมเหลือคนเดียวนี่ว่า อือหือการเอาตัวรอดลำบากนะครับสองนาที ชิบหายแล้วครับ มีการเปิดไฟด้วย อ้าวเรียบร้อย เอ้าไม่ใช่เว้ย อ้าว ยังไงอย่าเอายังไงเอาจะออกให้ ยังชิวๆอยู่นี่ยังชิวๆอยู่ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ เอ้า โคตรรอดมาได้ยังไง หนึ่งนาที อุ้ยลูก เออ โอเคสำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกัน part หน้าซีเกเจอกันปีหน้านะบ๊ายบาย ก็ปีนี้นั่นแหละ